สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบถฟิล์ม วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาลองเล่นที่สนามใหม่นะครับ สนามแห่งนี้นะครับ สนามในร่มที่ ทำขึ้นมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว เครื่องเล่นอุปกรณ์ของเขานะครับ จะมีอยู่ สี่ ชิ้นหลักๆนะครับผม ก็จะมี mini ramp นะครับสำหรับสาย street หรือแม้กระทั่งสายเซิร์ฟสเก็ตก็จะไปเล่นได้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ไปหัด ขึ้น ramp ลง ramp drop ramp หรือเล่นอะไรท่าอะไรที่อยู่ใน ramp นะครับผม แล้วก็จะมี bowl ซึ่งไม่ได้สร้างเป็นวงกลมเลยทีเดียวนะครับ เป็นมีส่วนเว้าส่วนโค้ง รู้สึกว่าเขาจะเรียกของเขาว่า Peanut Bowl ครับ แล้วก็ส่วนนี้เรียกว่าอะไรเดีย เป็นแบงค์นะครับ เป็น wave bank นะครับ ให้เล่น ไต่ระดับ สลับไปซ้ายขวานะครับ หรือจะเล่นเลื้อยไปตามขอบนะครับ ลงมาได้อย่างอิสระ เครื่องเล่นอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็น bowl อีกทรงหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า Infinity Loop Infinity จริงๆแล้วมันก็คือคำว่าไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง Loop ก็คือการวน วนแบบไม่มีที่สิ้นสุด เลื้อยซ้ายเลื้อยขวาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ใน loop นี้ก็ สนุกแล้วนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมีเรี่ยวมีแรงเล่นได้นานแค่ไหน ที่นี่เป็นสนาม indoor ที่ได้มาตรฐาน ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับผม เครื่องเล่นของเขาเนี่ยที่เขาสร้างมาเนี่ยผมว่าเขาตั้งใจ ทำอย่างดีนะครับ ไม่ได้ทำแบบ เอ่อให้แค่พอเล่นได้ สวยด้วยออกมาสวยด้วยนะครับ งานสถาปัตยกรรม ลานสเก็ต แบบในร่มยกระดับสนาม เซิร์ฟสเก็ต ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม มีคาเฟ่นะครับ ชิลๆเลยสวยๆดีๆด้วยครับเป็นคาเฟ่แบบดีเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ อยู่เล่นเหนื่อยก็กาแฟกาแฟเครื่องดื่ม อาหารเขาก็มีค่าบริการของที่นี่ ตอนนี้เขาใช้ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท ต่อการเล่น สอง ชั่วโมง ในรอบการเล่นนะครับเขาจะมีล็อกช่วงเวลาอยู่นะครับ สอง ชั่วโมงนะครับ สิบโมงถึง เอ่อ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ แล้วก็เที่ยงถึงบ่ายโมงห้าสิบ บ่ายสองถึงบ่ายสามห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเรามา walk in เข้ามานะครับ ถ้าในรอบเขา จำนวนคนที่เล่นในสนาม ไม่เกิน จำนวนที่เขา จำกัดเอาไว้ เราก็สามารถ เล่นได้เลย แต่ว่าถ้าเรามาคาบช่วงเวลาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะ เอ่อ ให้เราเล่นอย่างไรหรือครับ หรือว่าต้องให้เรารอรอบนะครับผม อ่าฮะ เอาครับ เดี๋ยวเรา มา ลงเล่นสนามกันดีกว่า ลองดู
Whoa, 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 whoa. On fire. Fire. Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah. Oh, whoa, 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 yeah, yeah. Whoa, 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 yeah, yeah.